สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเสนอนะครับเกี่ยวกับลำไย ที่ผมได้ทดลองอาปลูกนะครับ แล้วก็ทำ ดอกนะครับทำผลผลิตนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำไยเมล็ดนะครับ ที่ผมได้ ทำการทดลองเพาะดูนะครับ แล้วก็ เลี้ยง ดูมา ตอนนี้ก็อายุนะครับเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมเจ็ดเดือนนิดๆนะครับผม นี่นะครับ ขนาดต้นของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งต้นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นดอกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นผลงานแล้วนะครับ ก็เลยนำมาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ อายุเจ็ดเดือนนะครับ ดูขนาดต้นนะครับ ยังไม่โตมากนะครับ เป็น ลำไยเพาะเมล็ดนะครับ ย้ำ ว่าเป็นเพาะเมล็ดนะครับ ผมไม่มีเสียบยอด ไม่ใช่กิ่งตอนใดๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็ ได้ทดลองนะครับ เนื่องจาก เห็นหลายๆท่านนะครับหลายๆคนนะครับเขาบอกมาว่าลำไยที่เพาะเมล็ดนะครับ จะ ให้ผลผลิตที่ช้านะครับ แล้วก็ ไม่สวยไม่สมบูรณ์นะครับผม ผมก็เลย นำมาทดลองทำดูนะครับ ว่าผลที่ได้นะครับจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะครับผม แต่ หลังจากการทดลองนี่ครับ ก็ปรากฏว่า ผลต่างกันตรงกันข้ามเลยนะครับผม ก็สามารถทำผลได้นะครับ ทำดอกได้นะครับ เพียงอายุแค่เจ็ดเดือนเองนะครับ ซึ่งอาจจะเร็วกว่าลำไยที่ได้มาจากกิ่งตอนอีกนะครับผม นี่นะครับ เนื่องจากว่า ผมสังเกตว่านะครับว่า ต้นไม้นะครับ ไม้ผลนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับผม เขามีรากแก้วนะครับ เขามีความสมบูรณ์ได้เร็ว หนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ดีกว่านะครับ ไม้ผลนะครับที่ได้จากกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ หมดปัญหานะครับเรื่องการเจอลมแรงนะครับแล้วต้นล้มนะครับหรือ ฝนตกหนักนะครับดินแฉะแล้วต้นก็ล้มนะครับ หมดปัญหานี้ไปเลยนะครับ ผมก็เลย อลองนำมา ทดลองปลูกดูนะครับด้วยการ ซื้อผลมากินนะครับแล้วก็ เก็บเมล็ดนะครับแล้วก็โยนไว้นะครับ เป็นปลูกเพาะในกระถางนะครับผม ทำให้ ตอนนี้นะครับรากของเขานะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับก็คือขดนะครับผม แต่ว่า ตอนที่ผมดึงออกมานะครับมันมีรากแก้วนะครับอยู่ใต้ล่างนะครับ ซึ่งดึงออกกระถางนะครับก็ขุดนะครับแล้วก็ ดึงเอารากแก้วออกมาแบบไม่ขาดนะครับรากรากเส้นที่เขาแทงลง แนวดิ่งนะครับผมใต้ล่าง เขาไม่ขาด ผมก็เลยขุดหลุมลึกหน่อยนะครับแล้วก็เอาฝังไปนะครับ ทำให้เขามีความสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็เจริญเติบโตเร็วนะครับ อายุนะครับของเขานะครับเจ็ดเดือนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงครับตัวนี้เป็นดอกนะครับผม ที่ได้นะครับหลังจาก การทดลองทำนะครับ ทำผลผลิตนะครับผม ช่อนะครับ นี่นะครับช่อสวยนะครับช่อยาวนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ใช้ฮอร์โมนนะครับในการฉีดพ่นนะครับอ่าตัวช่อนะครับเป็นฮอร์โมนที่ผมได้อ่าทดลองทำเองนะครับ เพิ่งใช้ได้ อ่าเพียง สองสาม ครั้งนะครับกับพืช สองสาม ตัวนะครับเป็นการทดลองนะครับเพิ่งทำนะครับผม ก็ผลปรากฏว่าอ่าช่อยืดสวยนะครับยาวดีนะครับผม อ่า ลบคำ พูดของอ่าหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าอ่า ลำไยนะครับ ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับจะไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ดีนะครับผม ไปได้เลยนะครับนี่นะครับช่อยาวมากนะครับสวยนะครับ เกือบทุกช่อเลยนะครับ อ่าตัวนี้ ไกลท่าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่นะครับ อ่าลักษณะนะครับ ช่อนะครับยาวนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับผม นี่นะครับผม อ่าแล้วก็ ออกหลายช่อนะครับ นี่นะครับทางนี้ด้วยนะครับผม นี่ก็อีกหนึ่งช่อนะครับ อ่ามีหลายช่ออยู่นะครับก็ให้ให้ได้กินนะครับผม ถึงจะยังไม่ได้ขายก็ตามนะครับ อ่าเนื่องจาก เพราะว่า อ่า ลำต้นของเขานะครับยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็กิ่งก้านยังน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับ แล้วก็ลองตัดแต่งนะครับกิ่งนะครับ ในช่วงที่ ก่อนทำผลนะครับ แล้วก็เลี้ยงสักพักนะครับผมให้ให้แขนงกิ่งเขาเยอะขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้ผลผลิตที่เยอะกว่านี้นะครับผมแล้วยิ่งบำรุงดีๆนะครับ ขนาดต้นเขาสมบูรณ์และใหญ่กว่านี้นะครับ ผลผลิตก็อาจจะได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับที่ได้ทดลองทำนะครับ ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ เริ่มมีช่อนะครับ เริ่มมีตุ่มดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าขอย้ำนะครับ เป็นลำไยเมล็ดนะครับผม ที่อายุ เจ็ดเดือนนิดๆนะครับผมอ่าซึ่งบางบางช่อนะครับเขาก็ยังไม่ออกนะครับผม นี่ครับก็แทงเป็นใบอ่อนไปนะครับผม ผมได้ทดลองทำทั้งหมดนะครับ อ่าสี่ต้นนะครับ แต่ให้ผลผลิตนะครับให้ให้เราได้รู้นะครับว่าเขาสามารถ เป็นเป็นดอกนะครับ เป็นผลผลิตให้เราได้นะครับผม ก็อยู่ที่อ่าสามต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เขาแสดงให้เห็นนะครับว่าเริ่มเป็นดอกนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีบำรุงและทำผลกันเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆนะครับ ได้ลงต้นไปแล้วนะครับ สักราวๆห้าเดือนนะครับสังเกตลักษณะ ต้นของเขานะครับ ว่ามีขนาดที่สมบูรณ์ดีแล้วนะครับด้วยการบำรุง ตั้งแต่ตอนเลี้ยงเลยนะครับผม ตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มลงดินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับบำรุงเขาไปเลยนะครับ ด้วยปุ๋ยด้วย ด้วยฮอร์โมนนะครับ หรือปุ๋ยทางใบนะครับ บำรุงเขาได้ไปเลยนะครับอ่าอ่าแล้วก็หมั่นให้น้ำเขานะครับ ช่วงตอนเริ่มเลี้ยงแรกๆนะครับ ให้น้ำเขาบ่อยๆนะเพื่อ อ่าเมื่ออายุ ดีขึ้นมานะครับ เขาก็จะต้นโตนะครับผมแล้วก็สมบูรณ์ นะครับผม เมื่อเลี้ยงเขามาสักระยะหนึ่งนะครับ สักอ่าสี่ห้าเดือนนะครับ ก็สังเกตต้นนะครับว่า อ่าเขาได้ไซส์นะครับ สักประมาณ อ่า ประมาณอ่าโอบกำได้นะครับ หรือใหญ่ฝ่ายิ่งดีนะครับ แล้วก็สังเกตกิ่งก้านสาขาของเขานะครับ อ่าออกมาสมบูรณ์นะครับ เยอะนะครับ พอ พอที่เราจะทำ ผลผลิตนะครับ ดีนะครับ แล้วใบนะครับ ดกนะครับ แล้วก็เขียวนะครับ ดีนะครับ ก็จากนั้นนะครับก็ให้เริ่ม ให้ปุ๋ยได้เลยนะครับ เป็นปุ๋ย เร่งดอกนะครับ เร่งให้ต้นนะครับ สะสมอาหารนะครับ ที่มีเลขท้ายสูงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นที่ผมใช้นะครับ ผมก็เป็นแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ก็ให้ อา อาทิตย์นะครับละครั้งนะครับ ผม ให้รอบโคนต้นนะครับ ผม รอบทรงพุ่มนะครับ ห่างห่างจากโคนนะครับ ผม กะอยู่ที่ ปลายของของ ของ ใบนะครับ ผม ดิ่งลงมาถึงพื้นนะครับ ก็ระยะของผมนะครับ กะโดยประมาณนะครับ ก็เมตรเมตรครึ่งนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตรครึ่งนะครับ เนื่องจากรากของเขานะครับ ส่วนมากนะครับ จะอยู่อยู่ช่วงนี้นะครับ ปลายรากนะครับ เพื่อให้ปลายรากของเขานะครับ ได้ดูดซึมปุ๋ยนะครับเอาไปสะสมนะครับ ในในในต้นนะครับ ผม เอาสารอาหารนะครับ จากปุ๋ยนะครับ ไป ไปไว้นะครับในต้น นะครับ ให้ อ่าสักสองเดือนนะครับ ผม อาทิตย์ละครั้งนะครับ ระยะเวลาสักสองเดือนนะครับอ่าแล้วก็ พวกไม้ผลนี้นะครับ ผมก็ให้เกลือนะครับ เกลือกรวดนะครับอ่าผสมไปด้วยนะครับ ช่วยไปด้วยนะครับ เหมือนอย่างเช่นมะพร้าวนะครับ ผม แต่ว่าผมนำมาให้กับ ทุกๆไม้ผลนะครับ ผม เนื่องจากเขาจะช่วย ปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ เป็นสารอาหารเสริมให้ให้ให้ ไม้นะครับ ผล ทุกๆชนิดนะครับ ผมก็เกลือนี้นะครับ จะไม่ให้ตั้งแต่ต้นนะครับ จะให้ช่วงที่ว่าเราใกล้จะทำผลผลิตนะครับ เนื่องถ้าเราจากถ้าเราให้ตั้งแต่ต้นนะครับความเค็มนะครับเขาก็จะสะสมในดินมากเกินไปนะครับ เราก็จะให้แค่ช่วงตอนทำใกล้จะทำผลผลิตนะครับ ผม ช่วงนี้นะครับกับตอนที่ว่าเริ่มเป็นดอกเป็นผล ไปแล้วนะครับ ผมเราก็จะให้บ้างนะครับ ห่างๆหน่อยนะครับผม เมื่อเมื่อได้สักบำรุงได้สักหนึ่งสองเดือนแล้วนะครับ ผม เริ่มพร้อมที่จะทำดอกแล้วนะครับ ก็ผมก็ใช้ ปุ๋ยนะครับ เป็นสารนะครับ สารเร่งดอกลำไยนะครับ ผม ลักษณะนะครับมีเกล็ดสีขาวๆนะครับ เป็นเป็นเกล็ดสีขาวๆนะครับ ผม ปริมาณนะครับที่ผมใช้นะครับสำหรับสารเร่ง ดอกลำไยนะครับ ก็ ที่ผมใช้นะครับอยู่กะโดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดนะครับ แล้วนำมาหว่านนะครับอ่ารอบใต้ทรงพุ่มนะครับผม ห่างจากโคนต้นนะครับ หว่านให้ให้รอบอ่าทรงพุ่มเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ ทำการรดน้ำนะครับให้ชุ่มนะครับ ทั้ง สารนะครับตัวสารนะครับละลายสารให้ให้เกลี้ยงนะครับรวมทั้งใต้โคนนะครับใต้โคน ทรงพุ่มลำไยละครับของเรานั้นนะครับเราก็จะงดน้ำแล้วนะครับผม แล้วรอสัก สิบถึงยี่สิบ วันนะครับเราก็จะเริ่มเห็นยอดนะครับ แทงออกมานะครับช่อนะครับผม ก็จากนั้นนะครับให้เรา เอา ฮอร์โมนนะครับเร่งดอกนะครับ ที่ในรูปแบบผสมน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับ ฉีดย้ำเพื่อกระตุ้นนะครับ อีกสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้ เขาเป็นช่อดอกออกมานะครับ แทนที่จะมีแต่ช่อใบนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับเนื่องจาก เขาเป็นลำไย ใหม่นะครับผม หลังจากที่พ่นฮอร์โมนเร่งดอกแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนรอสักระยะหนึ่งนะครับก็ ให้เขาแทงช่อดอกออกมาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนก่อนนะครับว่ามี ตุ่มดอกนะครับติดออกมาด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ ใช้ฮอร์โมน พ่นนะครับเป็นฮอร์โมนยืดช่อนะครับแล้วก็บำรุงดอกนะครับ พร้อมกับขั้วเหนียวนะครับเดี๋ยวตัวนี้ฮอร์โมนตัวนี้นะครับผมจะทำลงไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมต่อจากนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปหารับชมกันได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมได้นำมาทดลองใช้ แล้วนะครับเห็นผลจริงนะครับผมกับ ลำไยนะครับผมแล้วก็มะปรางหวาน แล้วก็มะม่วงนะครับผม ได้ผ่านการทดลองใช้แล้วนะครับ ยกเว้นนะครับขั้วเหนียวนะครับ ก็ยังไม่เห็นผลนะครับผม สำหรับฮอร์โมนตัวนี้นะครับผมก็เนื่องจากว่า เขายัง ไม่ถูกผสมเกสรเลยนะครับผม ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่า เรื่องประสิทธิภาพเรื่องขั้วเหนียวนะครับจะมีขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ พ่นอัตราการพ่นนะครับก็ให้พ่น สี่วันครั้งนะครับ สัก สี่ถึงห้าครั้งนะครับผม จนช่อของเขานะครับกางให้เห็นอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วนะครับ เมื่อช่อเขากาง เห็นออกมาแล้วนะครับเริ่มแตกดอกแล้วนะครับ แตกดอกเกสรนะครับก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับไม่ต้องพ่นแล้ว ครับให้หยุดพ่นไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ ขั้นตอนการบำรุงดูแลนะครับก็ให้ น้ำนะครับ ต้นลำไยของเรานะครับเมื่อมีดอกแล้วนะครับก็ให้น้ำ ได้นะครับทุกๆวันนะครับก็ให้ปริมาณที่น้อยนะครับยังไม่ต้องเยอะนะครับผม ได้ในทุกๆวันนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ การ ทำดอกลำไยนะครับผมแล้วก็ โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าลำไยเพาะเมล็ดนะครับ ก็สามารถนะครับทำผลนะครับได้เร็วนะครับเพียง แค่เจ็ดเดือนนะครับก็เริ่มทำผลผลิตได้แล้วนะครับแล้วก็ สามารถ มีผลผลิตนะครับมีช่อที่ยาวนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับผม ช่อที่ยาวนะครับแล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็สวยนะครับ ได้นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับชมกันนะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ